ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ท่านอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้เป็น
ทราบว่านานๆทีได้ การพบปะกันนะครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดมอบหมายผมรองผู้ว่าการจังหวัดระเบียบวาระที่สองต่อไปเลยครับ
ครับระเบียบวาระที่สอง ระเบียบวาระที่สามครับ เรื่องสืบเนื่องจากที่ประชุมครั้งที่แล้วครับความปลอดภัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายนุรักษ์มาปานีครับองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและพระไตรถวายแด่พระราชมงคลวชิราคมณกุฏิร่มเย็นวัดประชาราษฎร์บำรุงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับครับถวายความปลอดภัยแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร เสด็จพระราชดำเนินแทน เสด็จไปทอดพระเนตรการดำเนินงานสัตวแพทย์ด้าน การจับ ผลการจับกุมคดียาเสพติดและอาวุธปืนครับข้อมูลณวันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสิบเจ็ดสิงหาคมหกห้าครับ ครับผลยาเสพติดนะครับหกอาวุธปืนมีทะเบียนห้าสิบเอ็ดครับแล้วก็วัตถุระเบิดระเบิดหนึ่งครับ